ขับรถกันมาไม่นานครับคุณผู้ชมครับก็มาถึงกันแล้วนะสำหรับอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับคุณผู้ชมครับผมเองไม่มีเงินสดเลยนะแล้วผมก็ลืมไปว่าผมไม่มีนะคุณผู้ชมจนมาถึงด่านเก็บเงินนะครับเดี๋ยวไปดูว่าเกิดอะไรกันขึ้นนะ
440นะ
ได้ครับโอนให้คุณแม่
400 460
อ่ะครับผม
ค่าบัตร 40ก็เป็น500 ลูก
โอนให้แม่ 50 บาทใช่ไหมล่ะเออแล้วแม่ก็ให้ผม460ไง
ก็โอนหมดนั่นแหละ
<laughs>
<laughs> อย่ามาพูดให้งงหลาย
ไม่ลงนะ
แล้วขนอะไร
อ๋อเที่ยว
อ๋อ เรามองเอ๊ะมองช่วยหน่อยรถอะไรแบบเนี้ยก็มองบอกให้น้องเขามองช่วยอยู่
อ๋อ
ซื้อบัตรแล้วหนูเดินข้ามสะพานนะลูกนะ ไปรับประวัติเมืองศรีเทพ
ได้ครับ
แล้วก็ยื่นบัตรให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจบัตรนะคะ
ได้ครับ
รถกอล์ฟรถนำเที่ยวรับส่งฟรีจ้า
แล้วคนขับล่ะครับ คนขับขับไปฟรี
มีคนขับให้ด้วยจ้ะ
อุ้ยยังไม่ได้เอาสลิปให้คุณแม่ดู เออคุณแม่ก็ไม่ทวงสลิปผมเลยอ่ะ
ก็โอนแล้วก็แล้วเลยตัว
นี่ โอนไปยังตัง
อ่านชื่อหน่อยแค่นั้นแหละ
นี่ครับ
มองไม่ค่อยชัดหาแว่นตาก่อน
ผมไอแอปเนี้ยมันเป็นอะไรไม่รู้มันไม่บันทึกว่าโอนให้ใคร
เหรอ
คุณแม่มีโทรศัพท์ไหมล่ะ เช็คก่อนว่าเงินเข้าไหมผมจะได้
ไม่ได้ทำไม่เป็นไม่ได้แบบนั้น
เอาเหรอเดี๋ยวผมดูกัน
ถ้าโอนแล้วก็คือแล้วละลูก
โอนแล้วแหละแต่ว่าผมกูไม่สบายใจ
จ้า <laughs>
เฮ้ยมันขึ้นอยู่นี่ไงคุณแม่
คุณแม่ไม่ได้ทันสมัยปานนั้นลูก
อิมออนพิมพ์สอน
จ้าลูกใช่500 บาท
ขอบคุณครับค่อนข้างเงียบนะครับคุณผู้ชม ค่าเข้า40 บาทนะครับ เงียบมากๆเลย ค่าเข้าไม่แพงนะครับแล้วก็มีรถรับส่งบริการกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ รถรับส่งไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับเป็นรถกอล์ฟนะครับคุณผู้ชม บรรยากาศดีมากๆเลย หลังจากชำระค่าบริการเสร็จแล้วนะคุณผู้ชมก็จะมีอาการนิทรรศการให้เราได้ดูกันนะครับเดินชมนิทรรศการรอสักครู่นะคุณผู้ชมนะเพราะว่าช่วงที่ผมมาเนี่ยรถกอล์ฟยังไม่ว่างนะครับก็เลยเดินดูเดินชมแถวนี้ไปก่อนนะคุณผู้ชม หลังจากนั้นก็รอไม่นานครับรถกอล์ฟก็มาถึงกันแล้วนะครับ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ นั่งตรงไหนก็ได้เหรอ
จ้ะ
นั่งหลังคาได้ไหม
อ๋อ
<laughs> ขอบคุณครับ เรามีคนเดียวด้วย
ค่ะ
VIP เหลือเกิน
เนื้อที่กว้างค่ะทั้งหมด 2,889 ไร่นะคะ ด้านนี้ก็เรียกว่าสระปรางนะคะ
ครับผม
ค่ะใกล้กับองค์ปรางปราสาทเลยเรียกว่าสระปรางเนื้อที่ก็ประมาณ 5-6 ไร่ ขุดเอาไว้เพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคใกล้กับองค์ปรางปราสาทเลยเรียกว่าสระปรางค่ะ
โอ้
ค่ะกลุ่มโบราณสถานหลักๆ ก็จะอยู่ในกลางเมืองด้วยกันทั้งหมดนะคะ จะมีก็คือปรางศรีเทพ ด้านนี้เป็นปรางศรีเทพ เป็นปรางประธานองค์ขนาดใหญ่จากฐานถึงยอดก็สูง 13 เมตร หันหน้าไปด้านทิศตะวันตกนะคะ ฐานก่อด้วยศิลาแลง ตัวเรือนธาตุก่อด้วยอิฐเผา ตั้งขึ้นเพื่อใช้ในการประกอบพิธีกรรมของศาสนาฮินดู ส่วนด้านนู้นที่มองเห็นนะคะ เหมือนกับภูเขาเราเรียกว่าเขาคลังใน นะคะ เดิมทีหลังจากที่เมืองร้างไปแล้วเนี่ยมีดินมี ต้นไม้ที่ใหญ่เกิดขึ้นคลุมเต็มไปหมด เมื่อได้งบประมาณในการขุดแต่งก็มาตัดต้นไม้ออกขุดร่องหน้าดินออกก็จะพบชั้นหินศิลาแลงทึบตันหมดเลยนะคะ เป็นสถูปเจดีย์นะคะ ตรงนี้เหลือแค่ฐานเท่านั้นส่วนยอดนั้นพังทลายลงหมดแล้ว ชาวบ้านเรียกว่าเขาคลังในเพราะชาวบ้านเชื่อว่าเป็นภูเขาเก็บสมบัติ แต่จริงๆแล้วไม่มีสมบัติแก้วแหวนเงินทองแต่อย่างใดทึบตันหมดเลยนะคะ เป็นสถูปเจดีย์อาจจะบรรจุอัฐิบุคคลสำคัญในอดีต
อ๋อ
หรือว่าบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าก็ได้ ส่วนที่มีหลังคายื่นคลุมออกมาจะพบประติมากรรมคนแคระปูนปั้นอยู่รอบฐาน คนแคระเมืองศรีเทพก็จะเป็นหน้าคนหน้าสิงห์หน้าวัวหน้าช้างยืนแบกค้ำจุนคอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไม่ให้สิ่งชั่วร้ายทำลายโบราณสถานได้นะคะ
อ๋อ
ส่วนด้านหน้าเรียกว่าปรางสองพี่น้อง ปรางสูงเรียกพี่ปรางเล็กเรียกน้อง รวมแล้วเรียกว่าปรางสองพี่น้อง ก่อด้วยศิลาแลงนะคะ ฐานส่วนองค์ปรางปราสาทก่อด้วยอิฐเผาหันหน้าไปด้านทิศตะวันตกสร้างขึ้นพร้อมกันกับปรางศรีเทพ แต่ที่ปรางองค์น้องเนี่ยจะมีทับหลังของจริง เรียกว่าทับหลังอุมามเหศวรเป็นของจริงเพียงชิ้นเดียวนะคะ ที่มาติดตั้งที่ปรางองค์เดิมได้ เดี๋ยวเราจะไปชมจุดแรกก่อนเป็นอาคารหลุมขุดค้นโบราณคดีค่ะ มีโครงกระดูกมนุษย์กับโครงกระดูกช้างชมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราย้อนมาชมองค์ปรางปราสาท
ตรงนี้เป็นอะไรอะครับ
กลุ่มด้านนี้ก็เป็นกลุ่มโบราณสถานขนาดย่อย พบกระจัดกระจายอยู่รอบเมืองราว
อืม
40 กว่าแห่ง นะคะ ก็คือ พังทลายไปตามกาลเวลาก็เป็นวัด
อ๋อเลือด
ในการประกอบพิธีกรรมของวัดพบทั้งเป็นวัดศาสนาพุทธพบทั้งวัดฮินดูก็มี
อ๋อ
กระจัดกระจายอยู่รอบเมืองราว 40 กว่าแห่ง ค่ะ เดี๋ยวจะส่งให้ลงชมอาคารหลุมขุดค้นโบราณคดีนะคะ มีโครงกระดูกมนุษย์กับโครงกระดูกช้าง ซึ่งมีอายุไม่ต่ำกว่า 1,700 ปีมาแล้วค่ะ
มาคนเดียวนะครับเกรงใจพี่เขามากเลยนะ ว้าว อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพก็มีอายุเก่าแก่มากๆนะครับคุณผู้ชมครับอยู่ในช่วงของยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายนะซึ่งเก่าแก่กว่ากรุงสุโขทัยนะครับคุณผู้ชมครับ เมืองศรีเทพเนี่ยล่มสลายไปเกือบ 200 ปีนะครับถึงจะ
แถวคูเมืองเมือง เป็นทุ่งแม่น้ำป่าสักแล้วก็เป็นเจริญรุ่ง
มีกรุงสุโขทัยเกิดขึ้นนะครับ แล้วนี่คือรถกอล์ฟอะถ้าเกิดผมมาคนเดียวก็จะพาไปคนเดียวเงี้ยเหรอพี่
ใช่ค่ะ รถใหญ่รถอะไรก็ตามคันไหนว่างกี่คนก็พาไปค่ะ
โอ้ สมมติดรอปผมลงนี่พี่ก็รอเนี่ยเหรอครับหรือว่าพี่จะวนไปเลย
ไม่ค่ะก็จะไปอยู่มุมด้านนู้น จะใช้เวลานานไหมคะ
ไม่นานครับไม่นาน
ไม่นานเราก็จะไปเจาะรอใต้ร่มไม้ด้านนู้น
ผม อ๋อผมเกรงใจคุณพี่มากเลย
ค่ะเริ่มเดินชมค่ะ
ร้อนมาก นี่ขนาด แดดไม่ค่อยมีนะคุณผู้ชม พี่เขาบอกว่าจะไปจอดรอใต้ต้นไม้ตรง จอดรอตรงใต้ร่มไม้ครับ เดี๋ยวดูร่มไม้ ร่มไม้อยู่นู้น <laughs> ร่มไม้ของพี่เขาไกลมาก สำหรับอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเนี่ยก็ เป็นแห่งหนึ่งที่ผมอยากจะมานานมากแล้วนะครับ แต่ว่า ไม่มีโอกาสเข้ามาสักทีนะ จนวันนี้มีโอกาสเข้ามานะครับ มีชิงช้าด้วย เดินไกลมากครับ โอ้นี่ขากลับนี่มาส่งถึงลานจอดเลยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวส่งลงตรงนี้นะคะ
ได้ครับ
ถ้าจะเข้าห้องน้ำก็อาคารหลังขาวนะจ๊ะ
ได้เลยครับ
ถึงแล้วจ้ะ
ครับ ขอบคุณครับคุณพี่ครับ
ค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ คุ้มค่า 20 บาทครับ อย่างน้อยเราก็ได้เห็นนะว่า รับหลังเป็นยังไงกันบ้างนะคุณผู้ชมนะ แม่สวัสดีครับ ครับผมกลับก่อนแล้วครับ ครับ <laughs> เดี๋ยวเดินทางกันต่อคุณผู้ชมครับ วันนี้จะไปที่อุทยานแห่งชาติตาดหมอกนะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็น่าจะประมาณบ่ายโมงไปลุ้นกันว่าจะเจออะไรอีกนะ เจออะไรระหว่างทางก็จะแวะไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับ EP นี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคุณผู้ชมนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ อาจจะมีคำไหนๆเล่ากล่าวแล้วเกิดไปต้องขออภัยกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ การเดินทางในทริปนี้อีกยาวไกลนะครับ ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้คนที่คุณรักได้ดูกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ